Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน Miss the Teacher เหมียว มาพบกับครูเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้คำศัพท์ที่เราต้องใช้พูดในชีวิตประจำวัน มาดูคำแรกเลยค่ะ Wake up ตื่นนอน เดี๋ยวคุณครูจะแต่งเป็นประโยคนะคะ I wake up ฉันตื่นนอน หรือจะแต่งประโยคให้ยาวขึ้นอีกนิดนึง I wake up in the morning ฉันตื่นนอนตอนเช้า มาดูคำที่สองเลยค่ะ หลังจากตื่นนอนแล้วเราต้องไปไหนคะ ไปอาบน้ำคำว่าอาบน้ำก็คือ shower คุณครูจะแต่งเป็นประโยคนะคะ ฉันไปอาบน้ำหรือหนูไปอาบน้ำ I go to take a shower. I go to take a shower ก็คือฉันไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จ เราต้องมาไหนคะ แต่งตัว แต่งตัวก็ต้องพูดว่า get dressed คุณครูจะแต่งเป็นประโยคนะคะ I dress for school. I dress for school. ฉันแต่งตัวไปโรงเรียน แต่งตัวเสร็จแล้วเราต้องมากินข้าวหรือกินอาหารเช้า อาหารเช้าก็คือ breakfast ก็คืออาหารเช้า เดี๋ยวคุณครูจะแต่งเป็นประโยคนะคะ I eat breakfast ฉันกินอาหารเช้า หรือแต่งเป็นประโยคอีกแบบหนึ่ง I eat breakfast before going to school. ฉันกินอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียน แล้วเมื่อเด็กๆมาที่โรงเรียน เด็กๆก็ต้องพบกับคุณครูก่อน เด็กๆต้องเข้าไปทักทายคุณครูก่อน ด้วยคำว่า Good morning teacher ก็คือสวัสดีตอนเช้าค่ะคุณครู แล้วถ้าเด็กๆเจอเพื่อน ก็ต้องทักทายเพื่อน ก่อนว่า Hello Hi ก็คือสวัสดีเพื่อนก่อนอย่างสวัสดีโบนัส Hello โบนัส ก็ถามโบนัสไปด้วยว่า How are you? เป็นยังไงบ้างเธอสบายดีไหม โบนัสก็จะตอบเรากลับมาว่า I'm fine, thank you, and you? ฉันสบายดี ขอบคุณนะ แล้วเธอล่ะ เราก็ต้องตอบกับโบนัสว่า I am good. I am well. ก็ฉันสบายดีเหมือนกัน ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือคำง่ายๆที่เราสามารถฝึกพูดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกพูดไปฝึกใช้คำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วกลับมาพบกับครูเหมียวใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ See you again. Bye bye.